ผู้ฟังเอ๋ย สุขอยู่ใต้ลุ่มฟ้าหยังสิท่อความพอใจ สุขหัวใจพอเพียงแม่นอยู่ไสกะพอได้ บ่ฝันไกลเกินโตเอื้อม กำลังมีได้สร้างก่อ มีแค่พอเลี้ยงปากท้องกะสุขแล้วอยู่ที่ใจ เพิ่นว่าอันว่าบุญบุญนี้บ่มีไผปันแจก บ่ฮ้อนแยกออกได้คือไม้ดอกผากลาง คือจั่งเฮากินข้าว เฮากินเฮากะอิ่ม มันบ่ไปอิ่มท้อง เขานั่นผู้บ่กินซั้นแล้ว พี่น้องเอ๋ย คนฟังเอ๋ย สวัสดีค่ะ สวัสดีสู่คู่สู่คนนะคะ มื้อนี้พี่หนูนาพาพี่พาน้อง มาเอาบุญผะเหวดฟังเทศน์มหาชาติ ทางบ้านพระซอง ตำบลพระซอง อำเภอนาแก จังหวัดนครพนมค่ะ บรรยากาศก็ได้ค่ะพี่น้อง เพิ่นแห่ออกมาในป่านะคะ เชิญเข้าไปเข้าเมือง ม่วนซื่นโฮแซวค่ะ มีรถแห่นำ อยู่นาก็หลงฟ้อนหลายเทื่อแล้วค่ะ ม่วนคัก ขบวนของพระเวสสันดรนะคะ มีนางมัทรี สวยงามมากค่ะ เพิ่นนั่งเทิงหลังช้างพี่น้อง เข้ากับบรรยากาศเลยนะคะ ออกจากป่าเข้าเมืองพี่น้อง ได้ฟีลอย่างคัก แดดก็ฮ้อนค่ะ หาสู่คู่คนนะคะ เป็นขบวนคุณปู่คุณย่านะคะ แล้วก็กัณหาชาลีน้อยนะคะ เพิ่นแต่งสวยงามมาก มีช้าง มีม้านะคะ ประดับประดาสวยงามอีหลีค่ะ ก็เลยเก็บภาพบรรยากาศมาให้พี่น้องได้รับชมกันนะคะ มีพราหมณ์นำค่ะ ชูชก เพิ่นก็ โอ้ย วัยรุ่นใส่แว่นตาได้ค่ะ เข้ากับยุคกับสมัยเนาะค่ะ บรรยากาศตามที่เห็นเลยค่ะ สวยงามนะคะ มีขบวนฟ้อนพี่น้องนะคะ ให้พี่น้องได้รับชมกันเลยจ้า